สวัสดีครับทุกคนเมื่อนี้ตุ่มสิย้ายบ้านให้น้องหมูนะครับ หมูแคะ สองตัวนะครับ เดี๋ยวเราไป เบิ่งกันว่าสิย้ายไป ที่บ้านของใครนะครับ แต่มีเพศผู้เพศเมียนะครับสองตัว ก่อนอื่นเลยต้องขอบคุณ พี เอฟ ซี นะครับ แก๊งควายชมพูนะครับ ที่ สั่งน้องหมูนะครับ ย้ายบ้านให้น้องหมูไปที่ที่ดี อีกที่หนึ่งนะครับ บอกเลยว่าที่น้องหมูจะไปเนี่ยบ้านหลังใหม่คือ ดีมากดีมากๆนะครับ คอยติดตามนะครับว่าจะไปที่ไหนนะครับ เดี๋ยวเราเดินทางไป ย้ายบ้านให้น้องหมูกันเลยครับ ไปกันเลย เรากำลังเดินทางเอาน้องหมูไปส่งนะครับ ก็เหลืออยู่ประมาณ ห้าสิบกิโลถึงนะครับ เดี๋ยวเราเอาหมูไปส่งกัน
แล้วบ่ ยังบ่ลืมสิลืมได้จึงใดน้อเลิกกันบ่ทันพอปีแล้วเจ้าก็ไป มีคนใหม่แต่อ้ายนี่ตีมันยังบ่มีวี่แววสิลืม
ตอนนี้ก็ถึงฟาร์มซีรีแวลนะครับ นี่คือเจ้าของบ้านใหม่ของน้องหมูนะครับ วันนี้กับคุณพ่อพ่อสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
คุณพ่อสมจิตนะครับ พ่อของน้องชายนุกธนดลนะครับมานี่น้องชายบอยูครับ ก็เลยเอาหมูมาให้พ่อเป็นคนเอาไปเลี้ยงนะครับ รับแทนรับแทนน้องชายนะครับอันนี้ครับ
ที่ขอบคุณ
แก๊ง
แก๊ง
ควายชมพูนะครับ
ควายชมพูนะครับ ที่เอาหมูมาให้นะครับ เดี๋ยวจะเอาไว้รวมกันกับหมูป่าที่มีอยู่ห้าตัวนะ ไม่รู้จะเข้ากันได้ไหม เดี๋ยวจะดูพฤติกรรมของเขาอีกทีหนึ่งนะครับ ขอบคุณมากๆครับ ถือโอกาสนี้นะครับอวยพรนะครับปีใหม่ที่จะมาถึงขอให้แก๊งควายชมพูทุกคนทุกท่านนะครับ ที่เป็น เอฟ ซี น้องนุกนะครับ เอฟ ซี บ้านสิงห์ เอฟ ซี น้องตุ่มนะครับ
ครับผม
มีแต่ความสุขความเจริญความก้าวหน้าในหน้าที่การงาน และก็มีสุขภาพที่ดีตลอดปีและตลอดไป ในเนื่องในโอกาสปีใหม่ที่จะมาถึงร่ำรวยทุกคนครับ ขอบคุณมากครับ
ครับผม
จึงได้น้อเลิกกันบ่ทันพอปีแล้วเจ้าก็ไป มีคนใหม่แต่อ้ายนี่ตีมันยังบ่มีวี่แววสิลืมความจำเก่าๆยังเข้ามาเติมบ่ลืมจากใจ ถึงเจ้ายังเจ็บคักคักเอาความดีครั้งเก่ามากลบเอาไว้จากถามมาได้จังได้
อยู่น้ำกันครับ
จังละไปชายอื่นโอ้ยหากเธอยังวนเวียนติดอยู่ในวังวนเลิกกันบ่
เออดมกินกัน ดมกินกันดมกินกันนั่น นั่น
ครับตอนนี้เราก็อยู่ที่ฟาร์มซีรีแวลนะครับ เนื่องจากเอาหมูหมูแคะมาไว้ที่ฟาร์มนะครับ ก็ขอบคุณที่ แก๊งควายชมพูนะครับ ที่ซื้อหมูมามอบให้กับทางฟาร์มซีรีแวลให้กับน้องนุกธนดลนะครับ เดี๋ยวเราไปชม บรรยากาศด้านในของฟาร์มนะครับ ว่ามีวัวกี่ตัว แล้วก็บรรยากาศ จะดีแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวไปชมเลยครับ ตอนนี้ก็เท่าที่ดูนะครับ ก็มีวัวอยู่ประมาณ สามสิบ ตัวคร่าวๆนะครับ ในอนาคตก็ตรงนี้น่าจะเป็นฟาร์มที่ใหญ่ มากๆที่หนึ่งนะครับ ที่หมู่บ้านถนนงามนะครับอำเภอโนนศิลาจังหวัดขอนแก่นนะครับ เดี๋ยวเราไปชมด้านในนะครับ ว่ามีวัวน่ารักน่ารักสวยๆกี่ตัว
ไปใช่เอ่ย ลืมกันแล้วไปใช่เอ่ย ภาพของเธอยังวนเวียนติดอยู่ในวังวนเลิกกันบ่ทันได้โดนก็ยังบ่ลืมคนใจร้ายทุกๆความทรงจำมันยังติดในหัวใจสิโลกเธอได้จึงได้ในเมื่อหัวใจชายคนนี้ภาพของเธอยัง
ครับตอนนี้เราก็อยู่กับสุดหล่อของเรานะครับ เจ้าเพชรกล้านะครับ เป็นหนุ่มหล่อของฟาร์มซีรีแวลนะครับ ฟาร์มของน้องชายนุกธนดลนะครับ คุณพ่อสมจิตนะครับ ก็มีเจ้าเพชรกล้าเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ สวยมากๆเลยครับ ทุกคนตัวใหญ่มาก น่าจะเป็นพ่อพันธุ์ใน เขตของ โนนศิลาบ้านถนนงามนะครับ อันนี้น่าจะหล่อ มากๆแล้วครับ
ความทรงจำมันยังติดในหัวใจสิโลกเธอยังได้ในเมื่อหัวใจชายคนนี้มีแต่เจ้าอยู่
ตอนนี้เราก็มาส่งน้องหมูเรียบร้อยแล้วนะครับ ที่บ้านหลังใหม่คือฟาร์มซิลิเวลนะครับ พวกเราก็เดินชมบรรยากาศ ด้านใน มาดูชมวัวชมควายนะครับ ที่อยู่ในฟาร์ม แล้วก็ได้พบกับพ่อสมจิตนะครับ ที่อยู่พอดีพ่อก็พาเดินชมนะครับ ก็ฝากพี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ ท่านผู้ชมทุกท่านฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ช่องสบายใจคาเฟ่ของผมด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย ตอนนี้เราก็ย้ายน้องหมูนะครับ ย้ายหมูแคะของเรามาไว้ที่ในสุ่มไก่นะครับ เพราะว่า อยู่ใน เล้าเดียวกันหรือว่าคอกเดียวกันกับหมูป่าไม่ได้ครับ หมูป่าดุมากครับ มันจะกัดหมูแคะผมตายนะครับ ตอนนี้ก็เอามาไว้ที่ ใน สุ่มไก่นะครับ ดูมันทำกัน มันทำอะไรกัน